มาเบรกนี้นะครับก็มาที่ลิเวอร์พูลบ้าง
ครับ
นะครับทีมจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าเกมนี้จะต้องไปเยือนบอร์นมัธซึ่งก็ต้องบอกว่าฟอร์มกำลังอยู่ในช่วงที่ดีที่สุด
โอ้
ในซีซั่นนี้ของพวกเขาเลย
ใช่ครับ
นะครับนิวคาสเซิลนี่โดนไป 4-1 นะคาบ้านเลยนะ
ใช่ครับ อะ
แล้วเกมล่าสุดฟอเรสต์ที่ว่าแรงๆเนี่ย
อืม
โดนไป 5-0นะ
ครับ
แล้วถ้ายังไม่ลืมกันเนี่ยอาร์เซนอลแมนซิตี้ก็แพ้บอร์นมัธนะ
โดนมาอีก ใช่ครับ
แต่ว่าเกมที่เจอกันที่แอนฟิลด์เนี่ยในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยลิเวอร์พูลถล่ม
อืม ครับ
3-0 เลย
ใช่ครับ
นะแล้วมีสเปอร์อีกทีมหนึ่งที่เป็นเหยื่อของบอร์นมัธ
อื้อฮือดูดิ
คือบอร์นมัธเป็นทีมที่ณนาทีนี้เนี่ยดีมากเดี๋ยวเราได้พูดถึงแน่นะครับส่วนลิเวอร์พูลก็โอเคแหละตอนนี้อยู่ในทิศทางที่ดีมากๆเพราะว่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็
อือฮึ ครับ แม่มันลอยลมแล้วครับ
เข้าที่ 1ใช่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยถึงเจ้าบ้านก่อนดีกว่า
ได้ครับ
บอร์นมัธ โค้ช อะไรเนี่ยทำไมเขา โหดร้ายขนาดนี้
อิราโอล่าเองเป็นโค้ชสเปน
อ่าฮะ
อย่าลืมนะรุ่นเดียวกับชาบี้อลองโซ
อ่า
เล่นมาด้วยกันและเล่นตำแหน่งแบ็คขวาที่มีวินัยเกมรับและเป็นตัวหนึ่งที่แอสซิสต์เยอะยิงประตูได้แสดงให้เห็นว่าไอเดียของเขามันมีแน่และมีวินัยด้วย
อืม อืม ไอ อืม อืม
บวกกับวัยที่อยู่นักเตะของบอร์นมัธเนี่ยเปิดรับเต็มที่
อืม อ่า
กำลังเรียนรู้เลย
อืม
23 22 21โอ้โหนี่มันเป็นวัยห้าวชัดๆ
ใช่ คือห้าวๆทั้งนั้นนะครับคือตัวเด่นๆเนี่ยมันจิ้มไปมันเจอหมด
ครับ
แบ็กซ้ายตอนนี้กำลังแบบ เรียกว่าเนื้อหอมมากๆเคอร์เคสเนี่ย 21 เอง
เกอร์สเก้ ครับ โอ้โห
นะครับแล้วก็ จากเกมรุกขึ้นไปเนี่ยนะครับพวกเซเมนโยจัสตินไคเวิร์ดตอนนี้ก็ฟอร์มกำลังดีแล้วก็ดันโจออตตาล่าไคเวิร์ดนี่ยิงแฮตทริกในเกมนิวคาสเซิล
อืม โอ้โห ครับ
ออตตาล่ายิงแฮตทริกในเกมฟอเรส
โอ้โห
เดี๋ยวดูก็เนี่ยเขาก็มองกันว่าแล้วเกมนี้ใครจะแฮตทริก
อ่ะ แหมตั้งคำถามว่าจะแฮตทริกผมตั้งคำถามว่าเกมนี้โอกาสสร้างสรรค์มันจะได้
<laughs>
ตามที่เคยทำได้ขนาดไหน
นี่คือคำถาม
ใช่
แต่ว่าเกมเจอนิวคาสเซิลเป็นทีมที่ดีฟอเรสต์เขาก็เป็นทีมที่ดีแต่ว่าบอร์นมัธอัดแบบ9ลูกเลยนะฮะ
ที่ห่วงแหละในพื้นที่สนามในขนาดแล้วก็ภาคพื้นในการเล่น
อืม
เขาคุ้นเคยเขาถนัดกับสไตล์นี้
อ่าฮะ อืม
การเล่นสนามที่มันมีพื้นที่แคบหรือสั้นกว่าเนี่ย
อืม
มันส่งผลในเรื่องของเกม pressing อ่ะมันง่าย
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันกลับเร็ว
อ่าอ่า
transition ฟุตบอลมันค่อนข้างถึงประตูกันเร็ว
อืม
บอร์นมัธเป็นทีมที่ไม่ได้ครอบครองบอลมากมาย
อืม
เป็นสายเทคนิคที่ใช้ความเร็วข้างบนได้เก่ง
อ๋อแบบคือฉับจังหวะฉาบฉวยเนี่ยเก่งคือเร็วแต่ว่าไม่ได้ต่อบอลเคาะไป
เก่ง ใช่ ไม่มีไม่เน้น
500 600 ครั้งไม่มี
ใช่
อืม
น้อยครั้งที่จะพยายามสร้างสรรค์หรือบิวอัพในแดนคู่ต่อสู้
อ๋อ
ใช้วิธี transition ให้ไปข้างบนเร็ว
เหมือนขึ้นทางด่วนแบบนี้เลยรถเหยียบ
ใช่ ยอมเสียค่าทางด่วนแต่เสี่ยงกับเกมป้องกันคือสถิติบอร์นมัธจุดหนึ่งที่เราต้องมาพูดถึงคือเรื่องของเกมรับเป็นรองแค่ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล
อืม ครับ อ่า
การเสีย26ประตู
อืมอืม
แต่เกมรุกเนี่ยโอ้โห ไม่ได้เป็นรองพวกนิวเป็นซิตี้เลย
ใช่ใช่ ใช่
41 ประตูที่เกิดขึ้น
ใช่ใช่
คือเราคุยกันว่าบอร์นมัธอะไรที่อิราโอล่าทำณเวลานี้
ครับเป็นไงบ้าง
ไปดูว่าให้แฟนบอลบอร์นมัธไปดูเลย สถิติใบเหลืองเยอะมาก
อืม
แนวรุกทั้งหมดเล่นเกมรับด้วย
อืม
ตัดใบเหลืองในแดนคู่ต่อสู้เยอะมากแต่ละเกมมีใบเหลืองค่าเฉลี่ย3เกมต่อ3ใบเหลืองต่อ1เกม
อืมคือนี่เป็นจุดสังเกตเลย
ใช่กองกลางตัวรับคริสตี้เอง
แล้ว มา อ่า
โดนไปแล้ว6ใบเหลืองอ่ะ
อืมอืม
นะอดัมเองโอเคอาจจะสลับหมุนมา
ไทเลอร์ดำ อ่า
คู่กลางตัดได้ข้างบนเล่นเกม pressing แล้วตัดใบเหลืองในแดนคู่ต่อสู้เลย
อันนี้เป็น แนวทางของเขาว่ายังไงฮะคือถ้าเสียบอลแดนบนคุณพร้อมสละใบเหลืองเลย
แย่งเลยใช่เพื่อทำลาย shape ไม่ให้เขาตัดสร้างพื้นที่เล่น
ไม่ให้เขาโต้มา
ถูกครับ จุดนี้สำคัญมากแล้วก็
อืม อืม
มาดูต่อว่าสถิติเกมป้องกันสามารถทำประตูได้และ assist ได้อีก
อืม
วิงแบ็กสองข้างสร้างสรรค์ assist เลย
อ่าใช่
เซนเตอร์คู่สามารถเข้าไปทำในลูก set play ได้อีกโอ้โหดูขุมกำลังแล้วประตู
อ่า อืม อาริซาบาราก้าเกปา
เจ้า โอ้โหเกปาเองเป็นไง
อืม
การกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง
ก็เหมือนกับว่ามันมั่นใจนะเออแบบพอเล่นกับทีมแบบนี้มันก็มีความมั่นใจอ่ะ
ในวัย 30 ปี ใช่
ใช่ไหมนะครับแล้วก็ช่วยทีมได้เนี่ยก็พูดถึงก็คู่กลางเขาเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนปิดทองหลังพระเลยนะคือคนอาจจะไปมองตัวรุกอะไรทั้งหลายแต่ว่าคริสตี้กับอดัมเนี่ย
ใช่ โอ้โหตัวตัดเกมเลย
เป็นคือต้องทำงานหนัก
ใช่
ทำงานหนัก
รักษาหน้า shape เป็น first delay ทำให้ shape กลับมาสู่การป้องกัน
เออทีนี้ถ้าจะนิยามหน่อยคำของเขาอย่างสื่อฝรั่งเนี่ยเขาใช้ว่า rock and roll เลยนะโค้ชสำหรับบอร์นมัธณเวลานี้นะครับ
ครับ เอาทำเป็นกองให้ดูเลยมันจะเป็นปุ้งปุ้งคือป้องกันพร้อมๆกันทำกลับมา
อ่า
shape และจาก shape ไปสู่เกมที่เล่นรัวในเกมรุกคู่ต่อสู้มันก็เป็นลักษณะ
อืม
tempo ที่เปลี่ยน speed ได้เร็ว
อืมอืม
เนี่ยแหละจุดหนึ่งคำว่า rock and roll ความหมายที่บอกว่าโอ้โหดนตรีมันไปแบบรัวๆเลย
อืมอืม นี่คือสไตล์ของเขานะครับดุดันก็ต้องบอกแบบนี้
ครับ แหมพูดซะลิเวอร์พูลใจหายนิดนึง
เพียงแต่ว่า เมื่อสักครู่เนี่ยก่อนเข้ารายการตรงนี้โค้ชก็มองว่ามันก็มีจุดสลบของบอร์นมัธอยู่เหมือนกันนะครับโอเคนี่คือบอร์นมัธความพร้อมของเขาเนี่ยหายห่วงก็คือพวกตัวหลักๆแสบๆเนี่ยพร้อมนะเมื่อสักครู่เนี่ยก็มีเสียงกระซิบมาบอกงั้น
ครับ ใช่
เกมนี้เอาเซเมนโยไหมล่ะแฮตทริก
หมุนไปให้ครบเลยให้แนวรุกให้ได้แฮตทริกทั้งครบทุกคนเลย
<laughs> ไม่ครบ อย่าทำเป็นทักนะกลัวนะ
ครับแม่
เสียวอยู่นะ
เสียวอยู่ฮะ
บอร์นมัธก็โอเคพร้อมเต็มที่แหละแล้วก็ห้าวด้วยเล่นในบ้านด้วย
ใช่
นะเล่นในบ้านเนี่ยไม่น่าจะรับอยู่แล้วล่ะก็คงแบบมันก็ต้องเสียงเชียร์มัน
โอ้โห แต่
เอื้อ
มันมีเงื่อนไขข้อหนึ่งการที่เคยมีแผล 3-0 มาแล้วเนี่ย
3-0
มันจะเกิดความที่ย้อนแย้งกลับมา
อืม
แต่สิ่งที่ระวังตัวมากขึ้นมันก็ทำให้เกมที่ตัวเองถนัดลดลงไป
ลดลงเพียงแต่ว่าเขามองเกมที่แพ้ 3-0 ยังไงแต่ว่านั่นอาจจะเป็นแค่ต้นฤดูกาล
ครับยังเซตทีมไม่ลงตัว
ยังไม่ลงตัว ตอนนี้ถือถ้าโค้ชเป็นโค้ชบอร์นมัธเป็นอิราโอล่าเนี่ยบอล step แบบนี้กำลังมาเนี่ยมันไม่น่าจะเปลี่ยนตัวเอง
ไม่ทำที่สิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วรักษาสิ่งที่ดีไว้ต่อเนื่อง
อืม อ่า
แต่สิ่งที่ระวังตัวคืออย่าลืมเจอทีมที่มีคุณภาพมากที่สุดในเวลานี้
นั่นสิ แม้คู่ต่อสู้จะเป็นลิเวอร์พูลนี่คือคำถามต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันลิเวอร์พูลเนี่ยก็
ครับ ครับ
ในเกมกลางสัปดาห์เนี่ยพูดง่ายๆว่าลิเวอร์พูลเนี่ย แทบไม่มีปัญหาอะไรเลยในเรื่องของผู้เล่นเดินทางไปหรืออะไรไม่มีเพราะว่าหลายคนยังอยู่ลิเวอร์พูลไม่ต้องเดินทางไปด้วย
11 ตัวแรก ใช่ครับ อือฮึ ครับ
ตัวหลักๆค่อนทีมเนี่ยโค้ชไม่ได้หนีไปไอโอเฟนด้วยนะครับ
อื้อฮือ
เพราะนั้นใช้ชุดเด็กใช้ชุด2นะเล่นที่นั่นโอเคแพ้กลับมาไม่ได้มีความหมายไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ อืม
พวกตัวหลักอย่างฟานไดค์อย่างเทรนต์นะฮะอาลีซง
อือฮึ
กาเฟนแบกซาร่าพวกนี้
อืม
อยู่ลิเวอร์พูลหมดไม่ต้องเดินทางเพราะฉะนั้นสภาพร่างกายพร้อมเต็มที่ในการไปเยือนบอร์นมัธเกมนี้
ได้พัก ครับ อืม โอ้สภาพได้ปัจจัยได้แต่สิ่งที่เราแฟนลิเวอร์พูลเองอยากเห็นคือในสถานการณ์เกมที่กำลังจะรับมือกับความมั่นใจหรือความห้าวหาญของบอร์นมัธยังไง
ของบอร์นมัธ แล้วโค้ชมองว่า จะมีปัญหาอะไรมากมากมากแค่ไหนครับ
คืออาร์เน่ สล็อตเองตอนนี้ในมุมมองอ่ะคือพยายามเซตทีมที่สมบูรณ์ในเรื่องของการที่มีแมตช์ถี่การปล่อยบอลแชมเปี้ยนลีกให้โอเคถึงจะแพ้แต่ก็มันก็ลอยอยู่แล้วไม่ได้เดือดร้อนอะไร
อืม อืม
สิ่งที่มันตามมาช่องห่างที่คนที่มันไล่ล่าเนี่ย
6 แต้ม
อาร์เซนอลมา 47 แต้มนะเวลานี้เหลือ
6 แต้ม อ่า
6 แต้มช่องบนถ้าเกมนี้มันพลาดแล้วอาร์เซนอลเกิดไปชนะขึ้นมา
อ่า อ่า อืม
มันจะเหลือ 3 แต้มเหลือเกมเดียว
อืม อืม
มันสุ่มเสี่ยงเกมนี้ต้องไม่พลาด
อ่า อืม
แล้วการไปเยือนบอร์นมัธในช่วงเวลาที่บอร์นมัธกำลัง peak ทำยังไงในวิธีการเล่นก่อน
อ่า
จุดสำคัญของบอร์นมัธต้อง analyze มาการตัดฟาวล์การแย่งบอลเก่งการเก็บบอลแถว2ดี
อืม
ลิเวอร์พูลต้องเสียบอลยากขึ้น
ต้องไม่ให้เกิดขึ้นตรงนั้น
ใช่
อืมนะแล้วก็โอเคถ้าว่ากันในเรื่องความพร้อมอย่างที่เมื่อสักครู่คุยกันตัวหลักๆเนี่ยเขาพร้อมเต็มที่
อืม
100%
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ทีมมันก็มีภาพที่ชัดเจน8คน9คนเนี่ยตัวหลักเห็นแล้วแน่นอนนะครับแล้วก็เกมนี้ก็น่าจะลงกันหมดนะครับ
อืม ชัดเจน
ทีนี้เรื่องของการเตรียมการรับมือบอร์นมัธเนี่ยอย่างที่โค้ชบอก
อืม
เราต้องลิเวอร์พูลก็ต้องวิเคราะห์แล้วสแกนแล้วว่าการตัดฟาวล์การแบบไม่ยอมให้ลิเวอร์พูลเล่นโต้กลับเร็วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยลิเวอร์พูลต้องไม่ยอมให้เกิดขึ้น
ครับ อืม อืม ใช่
คือพูดง่ายว่าอย่าให้เขาตัด
คือ ในมุมที่บอกแล้วว่าลิเวอร์พูลเองก็ต้องเป็นสายที่บิวอัพและเสียบอลยากขึ้นนะแล้วก็การเปลี่ยนพื้นที่ในเรื่องของจากรับไปสู่รุกที่บอร์นมัธทำได้ดีเนี่ย
อืม อืม
ลิเวอร์พูลต้องปิดพื้นที่ในการที่บอลจะเดินทางแล้วสิ่งที่ลิเวอร์พูลระวังตัวที่สุดคือเรื่องของการ
อืม
set play
อืม
เพราะว่าลิเวอร์พูลเสียประตูก็มาจาก set play
ใช่อย่างเกมล่าสุดก็เตะมุม
สังเกตดูตำแหน่งการยืน man marking คนที่ใช้กำลังเยอะก็คือกักโปต้องลากไปกับแชมเปี้ยนลีกด้วย
อ่าใช่
1 คนแล้วก็ไอ้เจ้าโรเบอร์สัน
โรเบิร์ตสันด้วยใช่
2 คนเนี่ย มันเป็นแบกแล้วจะหมุน2คนนี้ยังไง
อ่าอ่า
ซิมิกัสต้องมาลงมาตรงโรเบอร์สันไหม
อ่า
แล้วใครที่มันแทนดีอาร์ส
วันนั้นซิมิก้าก็เล่น
ใช่ดูดิมันเห็นว่าเฮ้ยถ้าตัวเปลี่ยนที่ทำบ่อยๆหายไปตรงนี้แล้ว
<laughs> ก็เออ อืม
ในจังหวะที่พื้นที่ตรงนั้นน่ะเป็นตัวเปลี่ยนต้องลงมาใช้อ่ะ
อืมอ่าอ่า
คือมันการแข่งขันตรงนี้มันจะมองว่าขุมกำลังลิเวอร์พูลโอเค อาจจะเอ้ยคู่กลางสบายอยู่แล้วไม่ได้การเป็นแบกเอง
อ่า อ่าการแบกแม็กลิสเตอร์
นะแม็คลิสเตอร์ใช้แน่ๆ
อืม อืม
สบอสไลอยู่ในฟอร์มที่กำลังดี
อ่าใช่
โจนเองถ้าหายเจ็บกลับมา
อ่า
แม่ นูเยสอาจจะได้สตาร์ทเกมนี้
เป็นไงฮะ เพราะว่าคักโบเขาเล่นไปใช่ไหมก็ดีอาร์สกลับมาเล่นก็เดี๋ยวดูอาจจะเป็นดาวินก็ได้
ใช่ ถูกครับ ใช่
แต่ว่าดาวินก็ยังก็บางทีก็ลูกผีบางทีก็ลูกคน
อย่างน้อยเกมที่มันเป็นเกม fighting ชวนทะเลาะ นูเยสชอบผมเชื่อนะเชื่อว่าเกมเนี้ย
อ๋อ สไตล์ของเกมเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับดาวินเหรอ
มันเหมาะกับเขาใช่เป็นตัวที่ห้าวแล้วเจอกับเด็กที่กำลังที่สดเนี่ย
กลัวจะเป็นสองแรงบวกแล้วเป็นใบเหลืองใบแดงเลยโค้ช
มันต้องแลกแล้ว <laughs> แต่ถามว่าณเวลานี้ผมเชื่อลิเวอร์พูลเหนือกว่าทุกอย่างเหนือกว่าในช่วงเวลาเจอกันเด็กอ่ะ
อืม อืม
ต้องคิดว่าบอร์นมัธคือเด็กที่กำลังเก่งอ่ะ
อืมอืม
แต่ประสบการณ์เกมอ่ะ
อืม
การแก้ไขสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลเองมีความเขี้ยวกว่า
อืม แต่ภาพหนึ่งที่เห็นโอเคแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยก็คงจะมีความกังวลเวลาที่เจอกับคู่ต่อสู้ที่เขาจะมีตัวแบบแสบๆบางทีมีแค่คนเดียวเนี่ยก็เสียวได้ทั้ง
ใช่ใครแวด ทำลายเชฟได้เลย
แต่ว่าบอร์นมัธเวลานี้มันมี 3-4 คนน่ะเอาแค่ว่า3ตัวบน3ตัวรุกเนี่ย
ครับ อืม อืม
มันได้หมดเลยเนี่ยทีเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็นความหนักใจแค่ไหนโค้ชมองว่ามันก็ยังเหนือกว่าแต่ว่ามันก็อดกังวลไม่ได้
ผมเชื่อว่าเนสลอตห่วงในเรื่องของปัจจัยในเรื่องของภาคพื้นสนามปัจจัยในเรื่องของการที่เกมที่บอกว่าปัจจัยสำคัญในเรื่องของการที่ต้องเอาสภาพแวดล้อมมาโดนบีบบังคับแต่แนวทางการเล่นของเนสลอต
อืม อืม
คือยิ่งเจอสถานการณ์เงี้ยเนสลอตจะบังคับให้ทีมมีสมาธิที่ดีแล้วเล่นแนวทางที่ตัวเองถนัด
อืม อืมอืม
เชื่อว่าการจัดตัววันนี้มันก็เลยบ่งบอกว่าการเก็บผู้เล่นหลักๆเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเกมนี้เขารัดกุม
เขารัดกุมเพราะว่าเขายังพูดเลยว่าเอ้ยนี่เหมือนจะเป็นครั้งแรกของเขาด้วยซ้ำที่
ใช่ เห็นไหม
มองข้ามช็อต
เห็นไหม
ไปเกมต่อไปอ่ะ
นี่แหละสำคัญเพราะว่าอย่าลืมว่าช่องห่างข้างล่างอ่ะมันเริ่มมาแล้วมุมมองแนวทางการเล่นของลิเวอร์พูลในความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ
อืม อืม
อ่ะแต่ลิเวอร์พูลดูในเกมที่ชนะ 4-1 กับไอ้
อิสวิต
อิปสวิชอ่ะก็เห็นว่าลูกเสียประตู
อืม โอ้โหมัน
มันง่ายเกินไป
แบบแหมมันระดับประถมอ่ะ
ใช่ซึ่งมันเป็นอะไรที่ตรงเนี้ยถ้าไปเจอเหตุการณ์ถ้าไม่ได้ประตูจากการที่เข้าทำเร็วอ่ะ
เออ
องค์ประกอบพวกนี้มันก็เลยต้องรักษายังไงกับการป้องกัน
อืม แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับถ้าจะวิเคราะห์แล้วก็ฟันธงสกอร์เนี่ยโค้ชยังดูเหมือนจะยังให้น้ำหนักกับลิเวอร์พูล
ครับ อือฮึ ใช่ คือด้วยที่บอกว่าแผนมันมีความชัดเจนอย่างหนึ่งคือเก็บความสมบูรณ์ไว้ใช้งานเกมนี้เก็บแกนหลักไว้แล้วเคยชนะได้
อืม
3-0
อืม
เชื่อว่าแผลก็ยังมีแผล
อืมอืม
มันไม่มีทางที่จะรักษาและหายเลยมันดีพอก็คือแค่มีแต้ม
อืม อืม
แต่เชื่อว่าลิเวอร์พูลเหนียวแน่นพอที่จะชนะได้
อ๋อเสียประตูไหมครับ
ก็โอ้โหสถิติเจอกัน5ครั้งบอร์นมัธเคยชนะได้ครั้งเดียว
อ่า <chuckles>
นะ 1-0 ตอนที่เปิดบ้านชนะลิเวอร์พูล
อ่าอ่า
อ่ะมองว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลดีพอที่บุกไปชนะได้แต่เบียดหน่อย 2-1 ครับ
อ่า 2-1นะโอเค ก็ใจจริงอ่ะผมหวาดหวั่นมากๆเลยนะแต่ว่า ก็ยังเชื่อในคุณภาพของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็มันเหมือนกับแบบทีมแบบอ๋อฟอร์มดีๆมาใช่ไหมเดี๋ยวลิเวอร์พูลจัดการให้อะไรแบบเนี้ยมีอย่างลีลเนี่ยก็ไม่แพ้ใครมา21เกมก็ลิเวอร์พูลก็ชนะได้อะไรแบบเนี้ยในเกมแชมเปี้ยนลีกสัปดาห์ก่อนนะ
ครับ ใช่ชอบนะ แม่เราใส่เสื้อลิเวอร์พูลด้วยกัน
<laughs> ผมก็มองเหมือนโค้ชแล้วกัน
ครับ
นะครับ เบียดชนะได้แต่ว่าก็น่าจะระวังในเรื่องเกมรับพอสมควรนะเพราะรู้ว่าคู่ต่อสู้มัน
ใช่ฮะ มีของอยู่
มีของอยู่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะคลีนชีทนะครับแล้วก็จะเบียดชนะ
อืม
1-0
ครับ
นะครับเอาละ ก็มองว่าไม่ใช่เป็นการชนะขาด
อืม
ชนะแบบ
สูสี
วิววิวนะครับโค้ชให้ลิเวอร์พูลชนะ
ครับ
2-1
ครับ
นะส่วนผมให้ลิเวอร์พูลบุกชนะ 1-0
อือฮึ
นะครับอ่ะโอเค